ปลาสามรสมีรสอะไรบ้าง
มีรถแท็กซี่รถมอเตอร์ไซค์รถแมคโคร อันสี่รถนี่เนาะ
<laughs> เอา
รถอะไรกัน
เอากี่รสตกลง
รถ10 ล้อ
ตกลงกี่รสสามรสหรือสี่รส
สามรถ
อ่ะแล้วยายพูดมานะอ่ะตกลงสามหรือสี่
สี่รถ ไม่รู้
เอองั้นอันนี้คือเป็นคลิปปลา3-4รสแล้วกัน ปลาสามรสที่ยายบอกว่ายายทำอร่อยเนี่ยทำยังไงยาย
วันนั้นก็ทักไม่เอา
เอา ก็วันนั้นจะกลับกันแล้วไงสรุปแล้วปลาสามรสทำยังไงยายใช้
เอาไปทอด
ใช้
ที่เหลืองๆปลาอะไรก็ได้ปลานิลปลาช่อนก็ได้แล้วแต่เราจะชอบกินปลาอะไร
ใช้ปลาอะไร ปลากระพงได้ไหม
ก็ได้ทุกปลานั่นน่ะ
แล้วปลามันต้องแบบใช้ทั้งตัวแค่บ้างไม่ต้องผ่าครึ่งอะไรใช่ปะ
ใช้ทั้งตัว ไม่ต้องผ่า
แต่เอาไส้ออก
เอาไม่เอาผ่าท้องเอาไส้ออกแล้วก็บางสักสามบางข้างนะ3 ที 4 ทีแค่นั้นก็พอ
อืมอืมเอามาบ้างหมายถึงเอามาบ้างไม่เอาบ้าง
ไม่เอาบ้างก็ได้
ไม่เอาบ้างก็ได้
เอามาล้างเอาเกลือล้างคาวมันจะได้ออกเอาไปทอดให้เหลืองๆทอดแล้วมันทำน้ำแกงใส่แล้วมันจะเข้า อยู่ตรงที่เราบั้งมันนะ
พอเราทอดเสร็จแล้วแล้วก็พักไว้ใช่ปะ
ทอดเสร็จแล้วเราก็ตักขึ้น
อ๋อทอดเสร็จแล้วก็มาตักขึ้น
แล้วก็ทำน้ำตำพริกหน่อยพริกสดสักหน่อยนึงใส่แล้วก็เจียวหัวกระเทียมเหลืองๆ
อ๋อ
แล้วก็เอาน้ำตาลใส่ไปสัก2 ช้อนแกงแล้วก็น้ำปลาสักครึ่งช้อนก็พอไม่ต้องเยอะเดี๋ยวมันจะเค็มแล้วก็เอาน้ำมะขามใส่ไปสักช้อนแกงก็เคี่ยวเหยาะน้ำไปหน่อยนึง
น้ำตาล อืม
เดี๋ยวมันจะแห้งเคี่ยวแล้วชิมให้มันออกหวานออกเค็มมีเปรี้ยวนิดๆถ้ามันไม่หวานเราก็เติมไม่เค็มเราก็เติมเค็มถ้าไม่เปรี้ยวเราก็เติมเนี่ย
โอเค อืม
ทีแรกเราใส่อย่าไปใส่เยอะใส่น้อยๆก่อนแล้วก็เอา
อ๋อ
แล้วก็หั่นขิงใส่ไปสักแง่งเล็กหนึ่ง
โอเค ขิงด้วย
หั่นให้ละเอียดฝอยๆใส่ขิงด้วยใส่ลงไปในน้ำมันอ่ะเอาพริกที่ตามป่นอ่ะตักขึ้นมาใส่พริกก็เอาไปตำพริกสดตำแล้วก็ใส่แล้วก็เคี่ยวสักให้มันเดือด
อืม อ๋อ อืม
ตักใส่ปลาน้ำให้มันมีน้ำหน่อยนะอย่าให้มันข้นมากนะปลาก็ทอดเสร็จแล้วก็ใส่จานมาให้ดีแล้วก็ทำน้ำแล้วก็เอามาราดบนปลา
ก็แยกส่วนกัน
อร่อยไม่อร่อยนี่มันอยู่ที่เราชิมนะเราชอบรสอะไรอ่ะเราชอบรสหวานรสเค็มรสเปรี้ยวมันอยู่ที่เรา
ทีนี้ยายตอนทอดปลาปกติยายใช้น้ำมันอะไร
น้ำมันขวดน้ำมันทอดอ่ะ
อันนี้ตอนทอดเคจะใช้น้ำมันรำข้าว
อ๋อน้ำมันรำข้าว
ดีปะยายเคยใช้ไหม
ใช้เหมือนกันเนี่ย
คือน้ำมันมันก็จะมีจากน้ำมันจากพืชน้ำมันจากสัตว์ด้วยใช่ไหมปกติเวลาถ้าเรากินของทอดเนี่ยถ้าใช้น้ำมันปกติมันก็จะโหมันก็จะมันก็จะแบบโหกินเยอะๆนี่อ้วนแน่นอนอะไรเงี้ยแต่ว่าอย่างน้อยใช้น้ำมันรำข้าวอันนี้ของใจข้าวนะแบรนด์เขาชื่อใจข้าวมันจะช่วยให้แบบเพิ่มไขมันดีแล้วก็ลดคอเลสเตอรอลต้านอนุมูลอิสระยายรู้จักอนุมูลอิสระไหม
รู้แต่ไม่รู้ว่าเขาแปลว่าอะไร
คืออะไร อ่ะแล้วจะลงรู้ไม่รู้เนี่ย
รู้พูดได้แต่ไม่รู้แปลไม่เป็น
อ่ะหรือเขาเรียกไม่รู้อ่ะ อนุมูลอิสระมันคล้ายๆสารอะไรแบบจุดๆเล็กๆที่มันแบบมันไม่จำเป็นในร่างกายอะที่รวมๆกันแล้วเดี๋ยวมันจะกลายเป็นมะเร็งอีกทีหนึ่งอะน้ำมันรำข้าวของใจข้าวเนี่ยมันจะดีกว่าอันอื่นคือมีโอริซานอลสูงกว่าทุกแบรนด์
โอลีอะไรนะโอลีทาโน
โอริซานอลมี 13,500 ppm ไอโอริซานอลเนี่ยมันต้านอนุมูลอิสระได้สูงกว่าวิตามิน E ถึง
อืม
6 เท่า ช่วยลดคอเลสเตอรอลที่ไม่ดี ปรับสมดุลฮอร์โมนวัยทอง
ไอ้พวกอันนี้มันจะเกี่ยวกับพวกของที่เอามากินน่ะผักพวกผักพวกยาอะไรพวกนี้
อืม อืมอืม
มันจะใส่ยาใส่สารอะไรของมันชุบน้ำยาแล้วเราเอาไปทำกินเราก็ล้างไม่นั่นนะ แล้วเราก็กินเข้าไปยาฟอกขาวเนี่ยตัวทำให้เป็นมะเร็งนะ
อืม อืมเออใช่ใช่ใช่
ไอ้พวกน้ำมันพวกอะไรนี่ยังไม่เท่าไหร่
เออก็ต้องดูก็นี้จะกินอะไรก็ต้องแบบ ระวังระวังเยอะๆเนาะก็น่าจะกินอะไรที่มันแบบดีกับสุขภาพเปลี่ยนมาแบบใช้อะไรที่มันดีต่อสุขภาพมากขึ้นไหมยายว่ายายต้องเลือกของที่มันแบบดีกับสุขภาพมากขึ้นไหม
อืม
น้ำมันรำข้าวของใจข้าวกินแล้วก็ดีกับสุขภาพ